สวัสดีจ้า
เอางานเลย
สวัสดีสนอยส่องเจ้าได้ได
สบายดี มาเด้อมากินข้าวแลงนำกันพ่อแม่พี่น้อง ปองปาย
มากินข้าวเด้อทุกคนเนาะ
โอ้ย่างเลยถ้ากูฟังนี่เนาะ
กำลังขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวแล้วก็ได้เฮ็ดกินบ่ได้ถ่ายเบิ่งซ้ำต
มาเด้อมาเด้อ
อนเฮ็ดกิน
ไผเฮ็ดกินมื้อนี้
ข่อย
สวัสดีเด้อสุขุสุคนมากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ มื้อนี้จักว่าโอ้จักว่าเกือบ 100% บ่ได้สิแล้วมื้อนี้เนาะทุกคน ยังเหลือ3ไร่ คิดบ่ค่อยคิดว่ามื้อยังสิได้จ้างมาอีกเลย พอดีมาลงคาบแดงคิดจังว่าไวกว่าบาปเนาะ
เกี่ยวเนาะ
หมื่นมัดหมื่นนี่โอ้เปิดบ่ได้มาจ้ะโอ้เสียใจเลยกู น้ำตาสิไหล
อดเอาแล้ว
อันนี้ก็
อาจจะบ่กินดิบคือกันบ่
หมู่และเป็นทหารนำกันตะกี้นะทุกคนเนาะ
บ่กินดิบ
ตอนนั้นก็จะว่าสองคนเงินเดือนติดลบตลอด <laughs> คำมาในกอดคอกันลงไปกินเบียร์แล้วอยู่เฮือนนั้น การเงิน เซ็นแล้วผู้ละ
ทางเจ้าไม่กินดิบ
กิน
6แก้ว กินแล้วก็ยาวแล้วติดลบแต่ละเดือนเงินเดือนแต่ละเดือนติดลบตลอดนะ
กินฮอด
<laughs> ยังมีบักหนึ่ง
กินฮอดสมัยสงครามเวียดนามเนาะ
นี่ผู้หนึ่งหมอนั่นหมอโจ เดี๋ยวนี้อยู่ไทยเดี๋ยวนี้แต่ทหารนี่กันนะมันไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยบ่ไปเฝ้าต้นทุเรียนมา <laughs> ยาย <coughs> ยังแต่มาเปิดผู้เดียวเนาะข่อยกันนี้คือกันข่อยก็ได้
เงินมันลายโพดเนาะนี่
คือเบิ่งแซ่บอยู่บ่
ใช่ นะ
เลย
กินงัวเผาได้นี่เลย
ฮะ
ได้
เออพี่นะแบ่งมาแน่เนี่ย
ไปข้างหน้านะ
เออแบ่งมา
ไม่เข้าเลย
แบ่งแล้ว
บ่เคยพูดเพิ่นยังแม่นบ่
มันมันคือผู้
เอาไปเอาด้วยในเก็บนะ
มายัง
มาโซ่ผู้บ้านเพิ่น
ผู บ่ต้องผู
โอ้ยในเก็บแล้วก็ เดี๋ยวของผม
ถ้าเป็นข้าวช่องความเอาไปเอาขึ้นมากัน
โอ้ ใจเย็นๆนะบ่าว
เบียร์บ่
ไปแล้ว
ไปเลย
ไปเบ็ด
โอ้ยไปยังวะ
ไป
เฮ้ยเบ็ด เบ็ดป่า
ไม่ไปแล้วนะ
จับเก็บมา
ได้ปะ
ได้
ยังไงครับไปยาเบ็ด
ไปถ่ายคลิปก่อนบ่าวใช้เบ็ดป่าก็ได้คลิปหนึ่ง
ไปไหม
ให้ข้า
ถ่ายอยู่หลังบ่อยู่น้องนี่บ่
จะมาด้วย
ให้ตำหวย
จะไปส่งทำหมู
ตำหวยจะให้ได้
เออ
ให้หน้าที่มันติดมันอยู่ตามห้องกับยังไงเลยมีน้ำมองห้องทางลงไปเนี่ย
แกงมาใหม่เด้อ
มีไหมป่า
บ่อนห้องยางลงมันก่อนละใหม่เห็นบ่ ห้องเห็นบ่
ห้องน้ำมองโน่นทางลงนะบนหินแห่ให้หน้าเนี่ย
อืมไม่น้ำซั่นบ่
นี่
มา
พี่ก็แม่นบกบ่แล้ว
เอาไปไหม
ให้หน้าห้องมีมัน
เดี๋ยวมาแล้ว กดใส่กด
มาเพียบเลยเอิด
เกี่ยวต่ออันนี้
นั้นหลักไป อัดตัวจะไปก้านเลยก็ เอาเข้าอยู่หนาว หนำกิน
กินอะไรบ่ได้ยันแม่
กินเบียร์ฮะ อะโก้ย
โอ้เสียตาด้วย
จบเลยเนาะ
บอกเขาเปิด
มีอย่างมือได มางานเฮือนดีลุงข่อยเฮือนไอ้ล้านนี่จะไปเกี่ยวข้าวซอยเมน3 โมงมันหยางเมื่อ
มึงสิบัตรบ่หมื่นวะ
คอยละฮะมันบอกเปิดไปใช้
เพิ่นนักเมื่อเอาเดือจะได้
เมาเลยพากันกินเหล้าขาวกันหยางเมื่อค่ายบุ เห็นที่ค่ายไปฮะ
เออ
เนี่ย
คือบักงามใกล้ๆนั่นแหละ
เลยกูอยากตามทางกูสัตว์ส่งเลยลงเรือไป
ลงบ่ เห็นรถเมล์มาก็ยืนนี่ยันรถตำ
คนมีสติ
เมาแห้งบ่
เมาเติบแล้วหน่อยเหล้าขาวตอนนั้น
ปากคนเมื่อย
สมัยน่ะเว้ย ฝนตกอีกแล้ว ช่วงฝนตกลิ้นช่วงดำหน้าตอนนั้นเนาะ
จักแล้ว
แม่นแหละ ช่วงลุงจิตเสียเลยแม่ ดำหน้าตอนนั้นเนาะ
มันน่าเลยสิ่งเป็นโลก
เอาเย็นที่มันเบิดเถอะ เอาหอนเอาไปรุ่ม
ส่วนเมื่อเขาบ่เมื่อย
มันก็มานอนอยู่เพื่อนกูก็ได้
บัดได้อยู่ใส่ไก่บ่บาทเนาะ
โอ้อยู่ทางพาแขกว่ะ
เออมันเป็นทหารบ่
อืมกัน
สองคนนี้เป็นเนาะ ชื่อ
ไม่ได้บันไว้
มันคือคนเดียวแบบนี้เนาะ
อันนี้แกงหน่อไม้เลยนี่แล้วก็ ชิ้นงัวเผาเว้ย เห็ดมาพี่เอา
มา
มื้อกินเพื่อกันถึง
ยังกิน
แล้วอยู่บ่หมัดมื่น
โอ้ย
แล้ว
ร้านแน่
เขาใช่ไหม
แล้ว
ต้องไปมาบ่อย่าง
มาก็หับปาก
โอ้มันสิมาซอยดอก เดี๋ยวอีดอก
มื่นบ่เกี่ยวกับย่ามื่น
หืมเกี่ยวแล้ว
โอ้ย
เกี้ยวหมดมัด
ไปเช่าเกี่ยว
เกี่ยวคนนึงมัดเนาะ
อุปนี่กัน
ตอนแรกแล้วครับเจ้าตอนแรกเขา
เจ้าก็ไปฮุบเด้อ ฮุบไปกองไปกองไว้คือปีไก่
เอาไปทุบรถ
ค่อยมา
มือเนี่ยอ๋อ
ไปแล้วมีหัวไป
เลือดตาไทยค่ะ
เอาเลยกูไหน
เรือสามให้ สามให้ในห้อง
ไอ้เนี่ย
แหงหน้าอีกเขาอยู่
บ่ เขาอยู่ห้องมันนาได้อเขาอยู่ห้อง ก่อสามสิบเข้า ก่อสามสิบเข้า
เออ
บักคอนก็อยู่ปักซองอยู่ปักเซ่บ่ ไปปักเซ่บ่ แชทหาข่อยมา อยู่ไทยว่ามีแนวให้ซอยพุ่นน่ะ
เป็นยัง
จักแล้วบอกเขาโทรไผเพิ่นบ่ฮับ ความ มาดำนาซอยเด้อ
ไอ้พอดสินะ
เออพรบ่
ขอนขอนอยู่ เขาซื้อพอด
มึงให้ซอยบ่
ดำนาไว้ๆแล้ว
ผู้ผมไปยังไปเฝ้าสวนกับเพอยู่ปักสอง
พัฒนาบ่
ไปเข้า
เนาะ 3 เดือนบ่
ไว้ไหวมันดำนา
ของจับชอบ
2 ปีเองมันดำนา
โทรหาข่อยว่า เออแชทมาว่า มีน้ำให้ซอยบ่ บอกเขาโทรหาบ่หับบ่มีสัญญาณเด้แถวน่ะปักสอง
บ่สงสัยบ่ทันแล้วก็เบิ่ง
ได้ยินนะคอมเมนต์จะอยู่
อืม มันอยู่มันมาซอยติ
โลกะกับไว้ไว้
โอ้จังพ่อเมื่อกี้รถนำกูหั่นเนาะ
เนี่ย
มึงเกี่ยวข่าว หาการคิดออก แผนการบ่ได้ดีเบิ่ง กูนำมึงจนทางเข้าค่ายบ่
กูคิดการไกลเลยกู
เข้า
ที่
ปกติเห็นกูมีบีบแย่ซื่อเดี๋ยวมันนำอีก
กูบีบแก้ใช่แล้วมึงบ่แนมกูเลยขี่รถกลับมาหามึงอีก
กูยัดเขามาตามนี่กูเลยบิดเลย
อิ่มแล้ว เดี๋ยวมันจับกล้อง ให้ได้13นาทีพอ
มื้ออื่นสิเฮ็ดหยังกินมื้ออื่น
เกี่ยวก็มือตามคอนเทนต์
มื้ออื่นสิเฮ็ดหยังกิน
จัก
เกี่ยวก็มือ3 นิ้ว บาดมือก็ว่า
เบิร์นแกงน้ำใหม่อีก
ต้มไก่บ่
อืมต้มไก่
ไก่มาต้มไก่ลาดว่าวะ
ซื้อไก่ปอกก็ได้ ซื้อไก่ปอกมาต้ม
ไม่ได้ไก่ปอก
ไก่ปอก
ไก่ตัวเขาทอนคนแล้วนะ
ไก่
กูก็
ไก่พันธุ์ไก่พันธุ์
ไปอยู่ปากเซ่เขาบอกไปไก่ปอกไก่ปอกกูก็เอิ้นของเขาซะ
ไก่พันธุ์อะไรเนาะ
ไก่ปอก
ไก่ลาดแล้ว
ไก่พันธุ์ตัวสอง มันก็ลาแรงได้ไก่ลาด
ไปอยู่ปากเซ่
ต้มหรือว่าเฮ็ดสัวไก่เอาบ่
ฮะ
สัวไก่ ต้มแล้วก็มาจีก
เขาบอกให้กูไปซื้อผักซู งงตาแตกเลยกูเมียผักซู
จับปกลำนะ
อ่ะเขาเอิ้นผักสุอยู่หั่น
อะไรนะบอกเขาบ่ฮู้แล้วไปอเมริก
งงกูปีนหัวกระลำเกี่ยไปเกี่ยมาบ่มีกว่า <laughs> บักซู
เมียผักซู
มือมึงเกี่ยแล้วก็บอกบักซู
เกลือมานี่เด้อ
โอ้กระลำ
ใช้ปิ้งตับมาซื้อมาหนังดู
ก่อนเลยดิ
ปล่อยแล้วเนี่ยปล่อยแล้ว
บ่น่ะ
ก่อน
มันยังอยากอีกเด้อฮะ
ผักซูหมากซูบ่ได้คือกันอีกนะ
มา
มางั้นหรอกู
มักสู้กับมักสะเบอ
หมากซูโอ้ไปอยู่ปักเซ่4-5 ปี
บ่เคย
บ่แท้ปักซองเอิ้นมักสู้
บักสู้อยู่บ่
มักสะเบอ
บ่
อืม
มือ
มาเยอะๆจ้ะ
มันก็เบอร์เลย
หมากซู
มักสู้บางคนก็แต่ปักซอง
มือจิ๊บ
ข้างมันเคยแบบนั้นข้างกลัวหมากมังกรเนี่ย
เออข้างมันเขาเคยไปเก็บเด้
อยู่ทางปากซองกูเรียกกับปู่
แม่น
เกิด
มันมีหน่วย ใหญ่น้อยๆ
มือกับมา อันเดเวกับมือ
แซ่บได้บักเสเบอ
ไม่มีเพื่อน
ขัวใส่หมู
เออเจ้ามีอิ่มเนาะเพิ่นเนาะ
แล้วก็ลวก
อดเอา
มันจะโห
กินไปกินต่ออยู่ได้
เขาคิดว่าเจ้ากิน เขาคิดว่าเจ้ากินดิบ
ตอนอันนั้น
มันกินดิ
ตอนซอยตอนเฮ็ดหั่น
บ่ได้หรอกกินได้
บ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมีแต่ถ่ายตอนเฮากิ
เฮ้ย
นข้าวแลงนำกันเด้อ
เจอเที่ยวโชว์
ถ้ากินได้เบิดเลย
แซ่บอยู่แต่ว่า
หลับตาหลับยังก็ได้
มันหนาวอยู่บ่กินดิบ
แซ่บเนาะคันกินเทิงนี่เนาะ
หืม
แซ่บติคันกินเทิง
แบบ
จะเฮงกินข้าวน้อยเดียว
เดี๋ยวตักอันยำเห็ดมา
อะไรอย่างลูก
ไอ้สองจานนะ
จะได้แกงน้ำใหม่มันจะเข้มนั่นนะ
อืม
เจ้า
บ่
มันเป็นบ่จักจังได
มาบ้าง
อืมนั่นแหละ
ไม่บ่เทิงนะ
เขาฝ่าวหลายเป็นแบบ
มีซีนกินเฮ็ดเนาะ
เป็นแบบบ่กลมกล่อมเนาะ
มันบ่นัวคือตัวแกงเฮือนไอ้บิ๊กเนาะ
ยำเห็ดได้
น้องเขาอยู่
เอออยู่คนละหม้อ
โอ้ไอ้
เกี่ยวแล้วบ่เขาเจ้า
ยัง
มาเก็บ
บ่แล้วบอกให้เด้อ
บ่เกี่ยวแล้วบ่
ไปแล้วบอกแล้ว
เดี๋ยวเอาไปแซงนี่มา
มื้ออื่นนี่สิได้บ่หรือแบบหยัง
มือยังบ่ได้หรอกมือบ่ได้
โอ้ยังไม่รู้ครับ
ประมาณ3มื้อ4มื้อเนาะ
เป็ดเอาแม่กันไม่แล้ว
อาจจะมาฮื้อบ่ได้เผื่อเขาล้านแล้วมือ
เนาะ
ตากไว้ก่อนก็ได้มื้ออื่น มื้อจังมัด
บ่หมัดเทิงๆได้แต่มันแห้ง
บัก มาแล้วก็เจอมัน
ถ้าเทิงมันแห้งแห้งอะไร
มา
มันแห้งเข้ามันแห้งมาเลย
เข้ามันจะครอบแหละเนาะ
ตัวแถวลุ่มแถวห้องนี่
มันชุกตั้งแต่พวก
มือบ่แล้ว
มันยังเปียกอยู่มันยังบ่ทัน
มือยางปีเชียว
เรื่องกำลังกูมาคนเดียว
แห้ง
ก่อน
แล้ว
เขาเกี่ยว
ท่าน
ได้มือ
ตั้งแต่เช้าตัวนั้นนะวะ
ก็
จนมาเช้าตัวนี้
ตัวนี้ขอให้เก็บเลย
อิ่ม
แล้วเดินกินผู้เดียว
อืม
อายันจะมีกินน้ำพลอย
ใส่ขวดจักรแตนค่ะ
อันดี
ใส่กินแน่
แม่
เสื่องอยู่
เออ
มันอยู่ที่
เออ
เปิดเนาะ
ป่า
เสื่องไว้อะก้อย
ขอโทษสิขอโทษผมจะก็ตาย
โอ้ยแมงมันของนาดีเลยเขาเก็บเอานี่
เอาก็
อืม
จะมีของ
เห็นแล้วเก็บแต่ตะกแตนเนี่ย
โอ้แล้วกล้องไว้ได้กินผู้เดียวแม่
เขาจะว่าสิถามมันอยู่ จะเอิ้นพักจักรแตนยังเกาะ
แมงมัน
ตะกแตนเนี่ย
หนีบ่อีเจอไอ้บ้านเกิดจักรแตนอีสวง
เจ ย เจ็บ
นี่ก็แมงมันเนาะ
อันนี้เนี่ยเก็บมาจาก
จักรแตนอีสวง
ตะกแตนเนื้อซวงแต่ว่า
เออเฮือสวงคือ เนาะ
นาน
กับ
อีเจ้ยอีง้าวมึงเถอะ
อีหยังจะกินแมงอันนั้นบ่แมงหมาจะกินได้ซะบ่
กินได้นะ
อะกูกินบ่ได้บ้านข่อยเขาบ่
ได้คือ
ทั้งแซ่บตัว
กิน
เพราะว่ามีงูในท้องมันน่ะ
มาแห้งแซ่
มันมีแม่ท้องนะหั่น
จะเชื่อผู้เฒ่าแล้วบ่ได้
ใครเต็มท้องยังแซ่บ
อ้าว
แนวมันแซ่บเขามาให้จะกินเข้าใจป่ะ
บ่แม่นเขาเห็นเขาเอาออกมาเบิ่งนี่
นั่นดินั่นตัวหนึ่ง
ตัวน้อยมันต้องเป็นตัวใหญ่ๆตัวใหญ่เห็นมีเป็นเส้นได้ลายออก
ตัวนั้น
อันนี้เนี่ย
มา
แมงมันที่เขาเอามาจากมันอยู่ในก้นเขา
แมงมาทองมันแม่นแมงมาตัวเป็นตัวทองตัวปีใหญ่ตัวใหญ่ฮะมีแท้ได้
มันมาเคี้ยวนี่
เนาะเขาเห็นมันออกมา
อันตัวแบบเจ้าให้หนาวเนี่ยบ่มี
อยู่ที่ได้
บ่ตัวเขียวๆจังซี่นี่
บาทเจ้า
ตัวเขียวตัวใหญ่เด้
บ่มี
แน่
บ่
ข่อยบ่ อยู่เมืองเก่าอยู่ห้วยเพ็ก
นี่นี่
อยู่แถวโพนทองเด้อ
อยู่นี่บ่มี
บ่มีตัวนี้นี่
แบบนี้บ่มี
ก็นี่นะเนี่ย
คัน
บ่
มันมีอีกแบบนึง
มีแบบนึงนะ
โอ้ยเขาอยากให้เจ้าเห็นเด้คือ
เออเขาจักอะนะตัวสีทองอะ
ตัวใหญ่นึง
บ่สีทองกับตัวแก่กว่านี้น้อยหนึ่งนี่ก็มี
มัน
มันออกมาเป็นพยาธิ
มีเลย
ไม่ออกบอกเหตุผล
มันเป็นคือตัวนอนเนี่ย
กินกับข้าวก็แซ่บเลย
แค่พื้นเขา
ยัง
แซ่บเบิ่งมันเนาะ
น้ำเมิดบ่
ตัวกันอีกบ่ได้
ครับ <laughs> แซ่บเบิ่งบ่ได้กินดนนะ
หากินยากได้แมงเนี่ยตัวหากินน้ำช่วงนี้ช่วงเกี่ยวข้าวนั้นมักอยู่น้ำ ต้นข้าวนะ
มันก็สิลองเทื่อนะ ก็สิลองกินแม่งอันนี้
เบิดเบิดแล้วไปอีกแล้ว
ตะกะเตนอีสวง
เบิด
เป็นคลิปนะ
ก็บ่เคยกิน
อ่ะจะหยกก็ไม่มีเจอ
เอาล่ะทุกคนคลิปนี้เฮาก็สิลาไปก่อนเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจะได้ก็ฝากทุกคน
ว่าน้ำเมิดบ่เนี่ย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
น้ำหมาบ่ไม่เหรอ
ที่สำคัญมึงโฆษณาให้น้องน้อยนี่เด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีบ๊ายบาย
น้ำหมาบ่